เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนำประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง บ่าย 2:30 ถึง บ่าย 3 โมงค่ะและวันนี้สำคัญมากๆเลยเนื่องจากว่า 22 พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งนะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมไปถึงสก.และยังเป็นวันเลือกตั้งในส่วนของเมืองพัทยาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกันในรายละเอียดแล้วก็ติดตามบรรยากาศนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาคุณผู้ฟังได้ติดตามรายการพิเศษของทางสถานีนะคะซึ่งก็เกาะติดเรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายกเมืองพัทยาด้วยวันนี้ในช่วงนี้เราก็จะมาตามจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีอยู่กับเรานะคะกลับสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังมีเวลาอีกประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนจะปิดหีบเลือกตั้งนะคะให้ท่านเชิญชวนก่อนเลยละกันเพราะว่าถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ของรายการของเราเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งครับ ก็อยากให้ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งใน เขต กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ และเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ ได้ ออกไป ใช้ สิทธิ์ ใช้เสียงเลือกตั้งไปลงคะแนนให้มากเท่าที่สุดนะครับ ทางกทมและก็ทางเมืองพัทยา ก็ พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนน และก็ดูแล ความปลอดภัยในเรื่องโรค โควิดเนี่ยนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ ก็ขอเชิญชวนออกไปให้มากที่สุดจนถึงกว่าจะถึงเวลา 17 นาฬิกาที่ปิดหน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะแล้วในความพร้อมล่ะคะของการเตรียมหน่วยเลือกตั้งทั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเนี่ยเราได้เตรียมความพร้อมบุคลากรของเรานี่เต็มที่มากน้อยแค่ไหนและเราคาดหวังกับการที่คนจะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ถ้าดูตาม ในส่วนของการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับก็เห็นว่า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็คือไม่ว่าเรื่องการ เตรียมเรื่องวัสดุอุปกรณ์เรื่อง บุคลากร พนักงานการเลือกตั้งกปน.เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอสม.หน้าหน่วยนะครับแล้วก็ การสังเกตการเลือกตั้งของผู้สมัครต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ดูเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลังจากนี้ก็เมื่อ ปิดหีบเลือกตั้งก็จะเป็นการ ตรวจสอบจำนวนผู้มาแสดงตนกับ บัตรที่ใช้ไปนะครับว่า ถูกต้องตรงกันไหมแล้วก็มีการนับคะแนนแล้วก็รายงานผลคะแนนซึ่ง ก็จะมีการ รายงานผลอย่างไม่เป็นทางการของทางกทม.และก็ ส่วนที่เป็นทางการก็ต้อง มีการตรวจสอบ เรื่องจากผู้ตรวจการการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งเป็นไปสุจริตโดยเที่ยงธรรมหรือไม่อีกขั้นตอนหนึ่งครับ
ค่ะ ท่านแสวงคะคราวนี้เรามีเรื่องของโพลเข้ามาไหมคะมีทำโพลก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งด้วยไหมคะ
จริงๆโพลเนี่ยทำได้นะครับแต่ว่า ก่อน7 วันถึงวันเลือกตั้งห้ามเปิดเผย
ค่ะ
คือก่อนนั้นเปิดเผยได้ ก่อน7 วันก็คือวันที่ ก่อนวันที่15เนี่ยนะครับ ห้ามเปิดเผยโพล แต่ว่า จริงๆทำโพลได้นะครับในช่วง7 วันเนี่ยหรือวันนี้ก็ทำได้วันเลือกตั้งเนี่ยเพียงแต่ว่าจะไปเปิดเผย ก็ต่อเมื่อหลังการลงคะแนนครับ
ค่ะคือไม่ได้ผิดเนาะแต่ว่าเขาไม่ให้เปิดเผยเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะของการชี้นำซึ่งโพลชี้นำเนี่ยมัน
ใช่ถูกต้องครับทั้งชี้นำหรือจูงใจให้คนไป
มีเกิดขึ้นบ่อย
ลงคะแนน กับคนหนึ่งผู้สมัครคนหนึ่งคนใดอย่างนี้ครับจะได้รับประโยชน์อย่างนั้นนะครับผมครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้างไหมคะ
การหาเสียง ในการเลือกตั้งทั้งเมืองพัทยาและกทมนี่นะครับก็ครั้งนี้ก็ถือว่า โดยภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การร้องเรียนเรื่องการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือมีการ กล่าวขานกันว่าจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงใน ที่เป็นตามปรากฏตามข่าวจะยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งรูปแบบท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ซึ่ง มีลักษณะเฉพาะที่เป็นสังคมเมืองนะครับผู้สมัครก็จะหาเสียงหรือ จูงใจให้ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาลงคะแนนโดยคำนึงถึงคุณสมบัติของตัวผู้สมัครเองและก็นโยบายที่จะเสนอต่อในการบริหาร กรุงเทพหรือเมืองพัทยา เน้นไปทางจุดนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ อย่างกรณีของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะคะทั้งของกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาไม่ห่วงเรื่องของมาตรการโควิดเลยค่ะเพราะว่าเราจัดกันอย่างเชี่ยวชาญแล้วเราก็เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ห่วงเนี่ยก็คือเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะฉะนั้นการที่จะให้คนกลับบ้านมาเลือกอย่างเมืองพัทยาหรือกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยอาจจะได้ไม่ตรงตามเป้าสักเท่าไหร่กรณีของคนที่ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์วันนี้ได้จริงๆเนี่ยเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะดูแลสิทธิ์ของตัวเองต่อไปได้คะ
ก็ทางกฎหมายก็ได้ให้ช่องทาง รับรองไว้นะครับก็คือกรณีที่ ท่านคิดว่าวันนี้วันที่22ท่านอาจจะมาคิดว่ามาตัวเองมาใช้สิทธิ์ได้นะครับแต่ว่า สุดท้ายมาไม่ได้อาจจะด้วยมีเหตุสุดวิสัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ทาง กฎหมายเนี่ยก็ให้รับรองว่าถ้า ท่านอยากรักษาสิทธิ์ตัวเองไว้ก็ไปแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้ ซึ่งมีอยู่2ช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงก่อนเลือกตั้ง7วันซึ่งผ่านมาแล้ว กับหลังวันเลือกตั้งก็คือหลังวันเลือกตั้งอีก7วัน ก็จากจนถึง จากวันที่23จนมาถึง29ท่านก็สามารถไปแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้ทางหลายช่องทางนะครับคือท่านไปแจ้งเอง ท่านมอบให้คนอื่นไปแจ้งให้แจ้งทางไปรษณีย์หรือแจ้งทาง อิเล็กทรอนิกส์ก็คือแจ้งทางผ่านทางแอป Smart Mode นี่นะครับท่านสามารถโหลดมาแล้วก็ กดแจ้งที่ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยซึ่งไม่มีขั้นตอนอะไรที่เป็น ที่ยุ่งยากนะครับเหมือนกับเพียงแต่ว่าเราต้องกรอกเลข13หลักของเราแล้วก็แจ้งไปตามระบบนะครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งสำเร็จแล้วครับผมครับ
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ยอมไปแจ้งเหตุนะมันจะมีผลต่อตัวท่านคนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ยังไงบ้าง
มีแน่นอนครับก็เขาเรียกว่ากฎหมายเรียกว่า แต่ก่อนเราเข้าใจว่าเขาเรียกว่าเสียสิทธิ์ กฎหมายใหม่ใช้คำว่าจำกัดสิทธิ์6อย่าง6อย่างนี้ก็จะมี1แบบแรกก็คือสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้ไม่ว่าตั้งทั้งระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นหรือ เลือก คัดเลือกไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้ อย่างที่สองก็คือสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ อย่างที่สามก็คือเข้าชื่อถอดถอน ผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้ อย่างที่สี่ก็คือดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเลขารัฐมนตรีที่ปรึกษา รัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีอย่างเงี้ยไม่ได้ ห้าก็คือดำรงตำแหน่ง ของท้องถิ่นที่เกี่ยวกับผู้บริหารเช่นเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกไม่ได้ สุดท้ายก็คือดำรงตำแหน่ง ที่เกี่ยวกับตำแหน่งทางสภาเนี่ยสภาของ ท้องถิ่นเช่น ที่ปรึกษาประธานสภาเลขานุการประธานสภาไม่ได้นี่แหละครับ สิทธินี้จะถูกจำกัดอยู่2 ปีนับแต่ หลังวันเลือกตั้งไปจนถึงครบ2 ปี แล้วก็ถึงจะมีการเลือกตั้งในระหว่างนั้นสิทธิ์ก็ยังไม่คืนมานะครับจะเป็น2
ค่ะ
ปีจนเต็มนะครับก็อยากให้ถ้า ไปเลือกตั้งได้ก็อยากให้ไปซึ่งมีเวลาอยู่ ครับ
อือฮึค่ะ
ถ้าเลือกตั้งไม่ได้จริงๆก็ให้ไปแจ้งเหตุตามที่ได้เรียนให้ทราบเลยนะครับผมครับ
ค่ะ และตอนนี้คือยังไม่ปิดหีบแต่ถ้าเกิดปิดหีบแล้วโดยธรรมชาติของคนนะคุณก็บอกว่าเหมือนสิ้นสุดการเลือกตั้งแล้วบางทีไปฉลองอย่าลืมนะคะว่าฉลองของคนเนี่ยถ้ามีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องและยังไม่พ้นเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นผิดกฎหมายเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเลยต้องมาเรียนถามท่านเลขาแสวงค่ะว่าเราต้องป้องกันเราต้องห้ามอะไรกันบ้างไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไปผิดกฎหมายเลือกตั้งขึ้นมาได้ค่ะ
คือในวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับอย่างที่บอกถ้าเป็นประชาชนก็คือหนึ่ง คือทุกคนห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกไม่ว่าผู้สมัครหรือประชาชนในวันเลือกตั้งห้ามหาเสียง เข้าไปในหน่วยครับ อย่า ถ่ายรูปบัตร ถ่าย เซลฟี่ ถ่าย บัตรออกมาเนี่ยที่กาแล้วเนี่ยนะครับว่าลงคะแนนให้ใครเนี่ย
ค่ะ
หรืออย่าฉีกบัตรหรืออย่านำบัตรออกมาอย่าทำลายบัตรซึ่งก็ จะมีข่าวอยู่ทุกการเลือกตั้งมีโทษนะครับเรื่องพวกนี้มีโทษ ส่วนเรื่องการจำหน่ายจ่ายแจกสุราก็ในวันเลือกตั้งนะครับ จนถึง เวลา 18 นาฬิกาเนี่ยนะครับ ก็ จนที่สุดวันเลือกตั้งเนี่ยครับอย่าไปจำหน่ายจ่ายแจกสุรานะครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันนะครับ ก็ให้พึงระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะนี่เป็นสิ่งสำคัญและยิ่งมีเรื่องของการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งอันนี้อาจจะต้องเตือนไว้เป็นพิเศษเนื่องจากว่าการหาเสียงสิ้นสุดตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นถูกไหมคะ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นดังนั้นถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวแม้กระทั่งเกี่ยวกับการหาเสียงแม้กระทั่งทางเว็บ
ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆอันนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงแล้วก็เป็นความผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งได้ถูกไหมคะอยากให้ท่านเตือนไว้ด้วยค่ะบางทีไปเชิญชวนเผลอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือ อย่าไป หาเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหาเสียงโดย วิธีที่เราเคย คุ้นเคยมากับการ ปราศัยการพูดอะไรเนี่ย ของใหม่เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามาก็คือ การหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางโซเชียลเนี่ยนะครับ อย่าไปกด แชร์อย่าไปโพสต์ใหม่ ในเกี่ยวกับเรื่องการหาเสียง แต่เรื่องอื่นนะท่านทำได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการกดไลค์เนี่ยครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องการบอกความรู้สึกยังทำได้อยู่ไม่ใช่การหาเสียงลักษณะนี้ครับก็ให้อยากให้พึงระวังก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะครับก็อีกสักนิดหนึ่งก็ค่อยไปกดใหม่ไปค่อยไปทำใหม่ก็ได้ครับพวกนี้ครับ
นะคะไม่งั้นผิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมัน เสียเวลาเปล่าๆนะคะกับการผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ครับ
ดังนั้นอย่าทำค่ะมีอีกอันนึงนะคะสำหรับคนที่อาจจะเห็นว่าผู้สมัครทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาเกิดไปสัญญาว่าจะให้หรือว่าไปมอบอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอันนี้จะแจ้งเบาะแสได้ที่ใดคะ
ครับ เรื่องการแจ้งเบาะแสเนี่ยเป็นเรื่องของ การให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ช่องทางมีหลายช่องทางครับ หนึ่งก็คือท่านมาแจ้งด้วยตัวเองซึ่งก็ท่านคงไม่อยากจะแจ้งเพื่อความปลอดภัยบางครั้งนะครับบางพื้นที่บางอะไรนะครับ อันที่สองก็คือแอปตาสับปะรด แจ้งที่จะแอปตาสับปะรดก็ได้ แจ้งที่หมายเลข1444ก็ได้ครับ หมายเลข144เนี่ยจะตอบ ปัญหาได้ทุกเรื่องนะครับรวมทั้งการ แจ้งเหตุด้วย แล้ว ยังเราสำนักงานหรือกกต.เนี่ย ยังให้ค่า แจ้งข่าวนะครับค่าข่าวเรียกว่าค่าข่าวไม่เกิน 5,000 บาท มีการแจ้งเบาะแสถ้าได้มีการดำเนินคดีจนถึงที่สุดแล้วก็ลงโทษ ว่ามีความผิดจริงนี่ครับ มี ค่าแจ้งเบาะแส ไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับก็เป็นเรื่องของนอกจากท่านจะได้เป็น พลเมืองดีในการส่งเสริมให้การเลือกตั้ง เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม ท่านก็จะได้ รับเงินรางวัลในส่วนนี้ด้วยครับผมครับ
ค่ะเอาสุดท้ายค่ะอยากให้เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งยังมีเวลาจนถึง 5 โมงเย็นค่ะเชิญเลยค่ะท่านเลขาคะ
ครับก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่าท่าน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับที่อยากเห็นกทม เป็นอย่างไร อยากให้กทม เป็นอย่างไรเมืองพัทยา เป็นอย่างไร หรืออยากให้คน ทั้งโลกที่มาเที่ยวกรุงเทพหรือเมืองพัทยาเพราะสองเมืองนี้เป็นเมืองระดับโลกติด1 ใน 10ของโลก อยากให้ชาวโลกเห็นสองเมืองเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ท่านออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วครับท่านยังมีเวลาทางกปน.ยังรอท่านอยู่และจะอำนวยความสะดวกและดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องเกี่ยวกับโควิดให้ท่าน เป็นอย่างดีที่สุดครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะท่านเลขาแสวงบุญมีนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่บอกไปนะคะว่ายังมีเวลาจนถึง 5 โมงเย็นนะคะก่อนจะปิดหีบเพราะฉะนั้นขอให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์นะคะบัตรประชาชนเตรียมให้พร้อมค่ะไม่ว่าจะหมดอายุแล้วก็ใช้ได้นะคะสามารถเอาไปใช้เลือกตั้งได้หรือว่าเป็นบัตรอื่นๆที่ออกโดยทางราชการขอให้มีเลขประจำตัวประชาชนนะคะก็สามารถที่จะเอาไปยื่นต่อทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้นะคะแต่ถ้าเขาเรียกว่าแต่ว่าถ้าเป็นหลักฐานอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ไม่หมดอายุนะแต่ถ้าเป็นบัตรประชาชนหมดอายุเนี่ยไม่ว่าอะไรนะคะแล้วก็ท่านก็อย่าลืมถ้าสมมติคนที่ยังไม่ได้ไปค่ะไปตรวจสอบรายชื่อหน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะได้บัตรเลือกตั้งแล้วก็เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทลงไปในบัตรนะคะในกรณีของกรุงเทพมหานครเขาก็จะให้เลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานคร1เบอร์นะคะส่วนอีก1ใบก็ให้เลือกสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร1เบอร์เช่นกันค่ะส่วนเมืองพัทยานะคะใบแรกก็เลือกนายกเมืองพัทยาเลือกได้1เบอร์อีกหนึ่งใบก็จะได้ให้เลือกสมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะอันนั้นเลือกได้ไม่เกิน6เบอร์สำหรับ สมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะแล้วพอกากบาทอะไรเรียบร้อยแล้วก็พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปหย่อนในหีบบัตรให้ถูกต้องซึ่งหีบบัตรก็จะมี2ใบนะคะให้ใส่สำหรับคนผู้ว่ากับสกถ้าสมมุติเป็นพัทยาก็จะเป็นกล่องนึงเป็นของนายกอีกกล่องนึงเป็นของสมาชิกสภาเมืองพัทยาค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการไปใช้สิทธิ์นะคะและอย่างที่ท่านเลขาแสวงได้พูดถึงนะคะว่าคนทั่วๆไปถ้าเกิดเราไปพบเบาะแสทุจริตเลือกตั้งเนี่ยแอปพลิเคชันสำคัญของกกต.ที่เรามีมาโดยตลอดเลยก็คือแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรดได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.นะคะหรือว่าเข้าไปที่ www.ect.go.th เข้าไปได้ทั้งใน App Store ได้นะคะ Google Play เพราะว่ารองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะคะแล้วก็ในส่วนที่มีคำถามอยากจะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้การเลือกตั้งมีสายด่วน 1444 ค่ะก็เปิดให้บริการประชาชนสอบถามข้อมูลเลือกตั้งในช่วงของวันที่ 17 ถึง 29 พฤษภาคมนี้นะคะโดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเปิดในช่วง 8:30 นถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เปิด ให้สอบถามได้ในช่วง 8:30 นถึง 4:30 นค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของการที่ต้องระมัดระวังนะคะเกิดไปสนใจในเรื่องของการเลือกตั้งกันอย่างเต็มที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ เผลอไปทำผิด กฎหมายเลือกตั้งเข้านะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะก็คือผู้ใดซึ่งรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งพยายามออกเสียงลงคะแนนหรือออกหรือยังไงอ่ะเขาเรียกว่าผู้ใดก็ตามที่จงใจจะกระทำการใดๆให้บัตรเลือกตั้งที่ได้รับจากทางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยชำรุดเสียหายอันเนี้ยก็จะกลายเป็นความผิดไปฉีกบัตรเลือกตั้งเงี้ยก็เป็นความผิดคิดว่าตัวเองกาผิดอ่ะนะแล้วก็ฉีกแล้วขอใบใหม่ได้อย่างเงี้ยผิดนะคะแล้วก็เรื่องของจำหน่ายจ่ายแจกสุราเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะว่าเวลามันยังไม่ได้นะต้องหลัง 6 โมงเย็นถึงจะว่ากันได้นะคะแล้วก็เรื่องของการไป คอมเมนต์หรือว่าเชิญชวนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็ขออนุญาตว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งงดนะคะเพราะว่าการหาเสียงเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็เพราะฉะนั้นอย่าไปผิดกฎหมายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจกันนะคะหรือบางคนทั้งรู้ก็รู้ว่าจะผิดกฎหมายแล้วไปตั้งใจอาจจะโดนโทษมากขึ้นนะคะ สำคัญที่สุดเลยที่เราอยากจะฝากกันไว้นอกจากนี้ถ้าสมมุติว่าท่านไม่มั่นใจท่านอาจจะพกปากกาของท่านไปเองอันนี้เขาหน่วยเลือกตั้งเขาไม่ว่านะเขาให้คุณพกปากกาไปได้แต่ว่าเขาขอแค่ว่าคุณอย่าไปกด ถือมือถือไปแล้วอย่าไปกดถ่ายรูปในคูหาละกันเหมือนกับว่าเอาไปยืนยันเนี่ยนี่ไงฉันเลือกเบอร์นี้จริงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอันนี้ผิดกฎหมายนะคะก็ฝากกันไว้ค่ะแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ของท่านกันนะคะทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะเปิดประตูสู่กกต.กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ